สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีไทยทีมันชาแนลครับ วันนี้เรามาพบกัน ในตอนเช้านะครับ วันพุธที่สองเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นะเป็นวันที่สองของไตรมาสที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเรามาพบกันวันนี้นะท่ามกลางบรรยากาศที่นะลมมรสุมก็เข้ามานะครับฝน นะฟ้าฝนก็ยังนะยังอยู่กับนะประเทศไทยเราอยู่นะครับยังไม่หายไปไหน แล้วก็แสดงความห่วงใยนะครับกับ พี่น้องชาวเหนือ ที่ก็ยังเผชิญหน้าอยู่กับ น้ำป่าไหลหลากอยู่ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เห็นข่าวว่าน้ำก็ยังมาอยู่เป็นระลอกระลอกนะครับตลอดเลย แล้วก็พี่น้องชาวทุกท่านนะครับที่อยู่พี่น้องชาวภาคกลางนะครับทาง ภาคกลางแถวลุ่มน้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ก็ต้อง เตรียมตัวระมัดระวังนะรอรับ น้ำที่จะไหลหลากมาจากภาคเหนือก็จะมาถึง ทางภาคกลางนะครับก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของคณะรัฐบาลได้ดำเนินการนะครับหาวิธีวิธีการแก้ไขอยู่ นะก็แต่ว่ามันเป็นภัยธรรมชาตินะครับทุกอย่างก็ค่อยๆนะครับ นะปรับปรุงแก้ไขไป แต่ข่าวใหญ่นะครับที่มันมากลบนะครับกลบทุกเรื่องเลยนะครับเกิดการสูญเสียที่ ถือว่าเป็นการสูญเสียมากมายนะ มากมากมากเลยนะครับหลายปี ข่าวข่าวเรื่องรถทัศนศึกษาของ คณะครูและนักเรียนนักเรียนโรงเรียนอนุบาล จากจังหวัด อุทัยธานี มาเกิดอุบัติเหตุเมื่อวาน ในช่วงประมาณสักกลางวันนะประมาณเที่ยง เกิดอุบัติเหตุไฟลุกไหม้ท่วมคันรถนะครับรถทัวร์ รถทัศนศึกษานะซึ่งอยู่ในนั้นก็มีนักเรียนนะครับ นะมีคุณครูและนักเรียนประมาณสี่สิบกว่าคนนะอยู่ในรถ เกิดไฟลุกโหมกระหน่ำขึ้นมาเนี่ยตอน พวกเราเห็นภาพแล้วโอ้โหเป็นภาพที่เศร้าสลดมาก นะเป็นภาพที่มันชวนทำให้ สยองขวัญ มันมีความรู้สึกที่หดหู่มาก หดหู่มากนะครับ ไฟลุกไหม้นะคนสี่สิบสี่คนเนี่ยนะปรากฏว่า ค่าชีวิตเนี่ยนะครับค่าชีวิตของเด็ก ของคนในรถไปเนี่ยจำนวนกว่ายี่สิบกว่ารายนะ ที่ยังสูญหายที่ยังหาไม่ได้นะหาไม่เจอนะ นะพูดให้มันสุภาพก็คือยังหาไม่เจอ นะไม่เห็นคนรอดออกมาเนี่ย ยี่สิบกว่าคนในนั้นนะครับมีคุณครูนะสาม นักเรียนยี่สิบ และที่ออกมาก็บาดเจ็บสาหัสอยู่หลายรายอยู่ที่อยู่โรงพยาบาลนะครับทราบว่าที่บาดเจ็บหนักๆนี่ก็สอง บาดเจ็บเล็กน้อย หนึ่ง โดนไฟไหม้มากมายอย่างเงี้ยก็เป็นน่าเป็นห่วงครับ เศร้าสลดเบื้องแรกนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจ เสียใจกับนะครอบครัวกับ ผู้ปกครองพ่อแม่ผู้ปกครองญาติพี่น้องทุกคนนะครับที่เกิดการสูญเสีย นะใครๆก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็ มันให้บทเรียนในได้หลายเรื่องนะครับ ได้ข้อคิด ในได้หลายอย่างในหลายแง่มุม มันเคยมีปัญหาเกิดการสูญเสียจากรถทัวร์จากรถทัศนศึกษาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อย นะมีการตกเหวบ้าง นะมีการพลิกคว่ำบ้างเกิดการสูญเสียเกิดการสูญเสียแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะมี feedback ออกมา น่าก็มีความระมัดระวังมีความคนที่อยากจะไปทัศนศึกษาก็ลดลง จัดทัศนศึกษาในพานักเรียนออกนอกสถานที่ นะพอเกิดการสูญเสียทีหนึ่ง นะคนก็ตื่น แล้วก็ไม่พาลูกๆหลานออกไป มันก็จะห่างไประยะหนึ่ง พอข่าวมันเงียบไปหน่อยก็มาอีกแล้ว ก็พาไปอีกแล้ว อ่า การทัศนศึกษาเนี่ยมันมีข้อดี ก็คือการได้ไปเห็นสถานที่จริงมันเป็นการเปิดวิสัยทัศน์เปิดโลกทัศน์ อ่าทำให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้ทำให้ผู้ที่ไปนักศึกษาได้เห็นสภาพจริงเกิดการเรียนรู้ ได้ไปเห็นของจริง อย่างเช่นเนี่ยเขาพากันไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ทางกรุงศรีอยุธยาเนี่ยทางอยุธยาเนี่ยเพื่อจะให้เด็กไปเห็นว่าสภาพ นะ สภาพที่สลักหักพัง ของโบราณสถานที่เกิดจากสงครามเนี่ยมันเป็นยังไง นะที่เห็นในหนังสือกับเห็นภาพจริงแล้วมันเป็นยังไง นะปลุกให้ความรักชาติในความนั่นนะเกิดขึ้นมาได้ อ่าไปเห็นสภาพจริงไปเห็นของจริง ทัศนศึกษาเนี่ยมันก็ได้ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ได้ฝึกการระเบียบมีระเบียบวินัยการตรงต่อเวลา อ่าการอยู่ร่วมกันกับคนหลายๆคนการอยู่ร่วมกันกับ อ่าการสร้างมนุษยสัมพันธ์การอยู่ร่วมกัน มันก็มีการเรียนรู้มันก็มีประโยชน์ อ่าได้ผ่อนคลาย ได้แสดงออกได้รีแลกซ์พูดง่ายๆประโยชน์ แต่โทษของการทัศนศึกษาเนี่ยการจัดทัศนศึกษาเนี่ยโทษก็จะว่าโทษก็ไม่ใช่หรอก แต่ความเสี่ยงเนี่ยมันมี นะอันตรายที่เกิดขึ้นเนี่ยคือการเดินทางเนี่ยนะครับการเดินทางโดยเฉพาะโดยยวดยานพาหนะเนี่ย ระยะทางยิ่งไกลเท่าไหร่อัตราเสี่ยงยิ่งมากขึ้นเท่านั้น นะพาหนะเนี่ย การเดินทางเนี่ย ทุกอย่างนะครับมันมีอุบัติเหตุได้เกิดขึ้นได้เสมอ นะหนึ่งนะครับการเดินทางของการพาหนะเนี่ยสภาพของพาหนะสอง สมรรถนะของผู้ขับขี่ นะพนักงานขับรถ สมรรถนะของพาหนะสมรรถนะของคนขับ มันมีผลต่อความปลอดภัยของ บุคคลที่จะไปในรถด้วย กรณีนี้นะครับที่เกิดขึ้นกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย มันเกิดขึ้นจาก สภาพยานพาหนะเนี่ยไม่พร้อมแน่นอน นะไม่พร้อมแน่นอน เรื่องของสภาพยางรถยนต์ ยางรถยนต์เนี่ยยางรถยนต์ของรถทัวร์เนี่ยชั้นครึ่งหรือสองชั้นที่เขานิยมกันในขณะนี้ นะยางมันต้องเป็นยางที่มีคุณภาพมากยางราคาแพงครับ นะเปลี่ยนยางทีเนี่ยนะครับ โอ้โหถ้าไม่มีงานเนี่ย หาเงินได้มาเป็นปีมาเปลี่ยนยางทีแทบจะหมดเลยแหละ ยางเนี่ยบางทีมัน เป็นยางเก่ายางใหม่ยางที่หมดสภาพทีนี้การวิ่ง ในถนนเนี่ยที่มันบดอยู่กับทางลาดยางเนี่ยมันเกิดความร้อนใช่ไหม แล้วก็บรรทุกน้ำหนักเต็มอัตราเนี่ย ยางมันก็เลย เกิดระเบิดเนี่ยดูตรงนี้เนี่ยมันเกิดยางระเบิด พอยางระเบิดมันก็เสียศูนย์ครับเสียการควบคุม เสียการควบคุมเมื่อเกิดการเสียดสี อ่ากระทะล้อเสียดสีแล้วก็ข้างรถมันเป็นเหล็กโลหะมันเกิดการเฉียดมันเกิดกับประกายเพลิง ประกายไฟประกายไฟเสร็จแล้วมันก็ลุกลามมันลามเข้าไปมันมีเบาะมีอะไรเนี่ย มีเชื้อเพลิง และที่สำคัญ รถตัวนี้ใช้แก๊ส เอ็น จี วี อ่ะ ใช้แก๊สใช้แก๊สใช้น้ำมันก็มีโอกาสเกิดไฟระเบิดเกิดไฟไหม้ได้ทั้งหมดนั่นแหละ โชคดีที่ไม่ใช่ แอล พี จี อ่ะถ้า แอล พี จี เนี่ยโห ผมว่าไม่รอดสักคนนะ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันมีอุทาหรณ์อะไร ถ้าจำเป็นจะเดินทางจะพานักเรียนนักศึกษาไปทัศนศึกษาเนี่ย ต้องเรียนรู้พาหนะให้มันครบ ว่าประตูฉุกเฉินอยู่ตรงไหน วิธีเปิดประตูฉุกเฉินทำอย่างไร ถ้าเกิดรถลงเกิดรถมันไม่ได้โดนไฟไหม้ถ้ามันโดน รถจมน้ำเนี่ยทำยังไงมันจะใช้อาวุธส่วนไหนจะออกอย่างไรมันต้องดูหมดเลย ประตูมีกี่ทางถ้ามันจะลงตรงนี้จะทำอย่างไรฉุกเฉินมีอะไรบ้างถ้าออกฉุกเฉินไม่ทันจะออกทางไหนได้ จะทุบกระจกนี่ใช้อะไรทุบนี่นะมันต้องมีอุปกรณ์หมดเลยมันต้องเรียนรู้มันต้องซ้อมหมดเลย ถ้าจำเป็นจะไป นะ คุณครูผู้ควบคุมพาเนี่ยผมสังเกตดูรถคันนี้นะครับรถทัวร์คันนี้ ไม่มีผู้ช่วยของพนักงานขับรถเลย พนักงานขับรถขับรถคนเดียวอ่ะ จริงๆมันผิดกฎหมายนะมันมีกฎหมายควบคุมอยู่ว่าการเดินทางเนี่ย การไปศึกษาเนี่ยมันต้องมีผู้ช่วยต้องมีมือสอง นะการเดินทางเนี่ยนะมันต้องมีผู้ช่วยอย่างน้อยๆก็มีเด็กรถแต่พูดง่ายๆคือไว้ช่วย ไว้นั่งเป็นเพื่อนหรือดูแลคนใน ในรถอันนี้มีไม่มีเลยอ่ะสังเกตดูมีพนักงานขับรถคนเดียว อันนี้ถือเป็นเป็นเรื่องที่ มัน มันอันตรายครับอันตราย แล้วเวลาเกิดเหตุนี่มันทำอะไรก็ไม่ถูกผมเข้าใจเห็นสภาพแกวิ่งออกมาแล้วก็มาเอาถังดับเพลิงทีเดียวถังดับเพลิงไปใช้ไม่เป็นอีก นะวิธีจะใช้ถังดับเพลิงเนี่ยมันใช้ไม่เป็น มันก็มันก็ไม่มีประโยชน์เอาถังดับเพลิงไปก็เหมือนก็ได้สากกระเบือไปนะ นะไฟลุกไหม้เนี่ยถ้าแกมันทุบกระจกช่วยหาอะไรไปทุบกระจกเนี่ยให้เด็กๆพวกนั้นออกมาได้งัดประตูออกมาเปิดประตูออกมาให้กว้างๆเนี่ย มันน่าจะช่วยได้อยู่แต่ว่าเนี่ยมันทำอะไรไม่ถูกเพราะว่ามันมีคนเดียว นะคนที่อยู่ข้างในรถก็มีคุณครูมีแต่ผู้หญิง นะคุณครูผู้ชายไม่มีเลยทั้งรถเดี๋ยวมีผู้ชายคือพนักงานขับรถคนเดียว คิดดู มันก็เกิดเหตุได้ตรงนี้มันก็เกิดเหตุ แต่เราก็ไม่อยากโทษใครไม่อยากให้มันเกิดเหตุหรอกแต่ว่ามันเกิดแล้วเนี่ยมันต้องหาวิธีการป้องกัน อ่าสำหรับท่านที่จะไปต่อไปนะช่วงนี้มันก็เกิด กระแส อ่ามีการ อยากจะให้ยกเลิกการทัศนศึกษาจริงๆทัศนศึกษาเนี่ย มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียเลยแหละ นะข้อดีข้อเสีย เลิกก็ดีนะครับ ไม่เลิกก็ได้ แต่ถ้าไม่เลิกก็ต้องโอ้โหทุกอย่างมันต้องรัดกุมครับ มันต้องมีการซักซ้อมนะดูรายละเอียด นะระเบียบของกระทรวงศึกษาเนี่ยเขากำหนดไว้การจัดทัศนศึกษาเนี่ยเขากำหนดไว้ชัดเจนมากรอบคอบมาก แต่ ด้วยความเคยชินเคยตัวแบบว่าคงไม่เป็นไรหรอกเนี่ย มันก็เลยเกิดปัญหา นะเดี๋ยวเราไปคุยกันในรายละเอียดในช่วงไลฟ์สดกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เกิดไว้แค่นี้นะครับเบื้องนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ นะทั้ง ทุกท่านนะครับทุกครอบครัว แล้วก็ให้พวกเราทุกคนฝากไว้ให้เป็นอุทาหรณ์ นะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เมื่อเผชิญอุบัติเหตุนะครับสิ่งที่มันจะทำได้ดีที่สุดก็คือการตั้งสติ นะตั้งสติ แล้วหาวิธี ถ้าเรา ไม่ตั้งสติมันก็โอกาสที่จะเกิดความชุลมุนก็เกิดขึ้นได้ ในขณะที่พูดเนี่ยพูดได้แต่เกิดเหตุแล้วเนี่ยมันต้องมีสติเท่านั้นแหละครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ